โอ้ นี่ ดู นี่ฮะ ให้เก็บบรรยากาศนะทุกคน ไอตอนนี้คือเรากำลังให้อาหารแกะนะครับฮะเอาแล้วครับอุ้ย เออ มาถึงแล้วนะครับฟาร์มแกะอาข่าเป็นฟาร์มแกะบนภูเขานะครับเป็นร้านกาแฟนะครับตอนนี้คือ ทีมงานครับกำลังเก็บภาพบรรยากาศสวยๆก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะครับ นี่โอ้โหสุดยอด สวยงามมากทุกคนนะครับอันนี้คือเป็นประตูทางเข้านะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปฝั่งโน้นเพื่อซื้อบัตร เพื่อที่เข้าไปชมแกะที่อยู่ข้างล่างโน้นทุกคนนะ ตอนนี้ นี่ โอ้โห นี่ สวยมากทุกคนวิวโอ้โหสุดยอดนะครับ ลมแรงนะครับบรรยากาศดีมากครับเพราะว่าอันนี้คือมันอยู่บนภูเขา เป็นไงพี่ต่อสุดยอดไหมอากาศ ยอดนะเย้ถึงแล้วทุกคนนะครับฟาร์มแกะอาข่าคือป้ายทางเข้านะประตูทางเข้า นี่เนี่ยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราซื้อบัตร
ซื้อบัตรกันครับเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศภายในบริเวณทางเข้าก่อนทุกคนนะนี่ โอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ทุกคนนะครับผ่านกี่ภูเขาเนี่ยสูงมากตัวนี้ฮะ นี่ ไปทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน มาดูนี่นะฮะก่อนเข้าเราก็มีการ ล้างเท้ากันก่อน เย้ ยังไงพี่นม
ครับผม
ว่า
ครับ
สวัสดีครับ
เราก็เสียค่าบริการ ซื้อบัตรเข้านะครับ
อันนี้คือเราต้องซื้อบัตรเข้าใช่ไหมครับ
คือ บัตรเข้าไปแล้วก็บัตรนี้เราไปได้เครื่องดื่ม ที่จะพอดี
แล้วฮะ
แต่ถ้าจะกิน แบบอะไรเพิ่มกว่านี้ก็มีครับ
เรามาดูนะครับอันนี้คือ
บัตรนี้บัตรเข้าไปแลกเครื่องดื่มนะครับ
แรก
100 บาทนะครับ
100 บาท
เอาไปแลกเครื่องดื่ม ที่เครื่องดื่มที่พอดีก็มีนะครับ
โอ้โหแต่ละคนเนี่ย พร้อมมากนะพร้อม
เชิญข้างในเลยครับ
นะไอ้ที่พร้อมคือพร้อมสำหรับการล่องแพใช่ไหม มาทุกคนครับ อันนี้คือเป็นประตูทางเข้านะครับ ครับไปแล้ว
อะไรนะ อะไร
นะเราเดินไปนะ นี่ โอ้โหบรรยากาศทุกคน สุดยอดเพราะเราอยู่บนภูเขานะมันจะมีลมตีเข้ามา
ที่ดอยช้าง
นี่ดอยช้าง เอาละ
แกะ
นะ ตอนนี้เห็นแกะแล้วครับมี4ตัว ภูมิใจมาก
แกะเยอะ
นะ
30-40 ตัวแหละ
เอาเหรอ
เยอะ
เยอะ อ๋อไอ้ฝั่งนั้นคือจะเป็นโรงแกะที่อยู่ฝั่งโน้นนี่เนาะ
ตรงนี้
โอเคทุกคน
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเห็นคนแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมา
เดี๋ยวเราเข้าไปตรงที่อันนี้เป็นซุ้มเป็นร้านกาแฟนะฮะทุกคน
บัตร100 บาทมาแลกเครื่องดื่ม
เดี๋ยว สังเกตครับพอเราเข้ามานะ
นี่ไงสุนัขนี่สุนัขแสนรู้เลี้ยงสุนัขต้อนแกะอันนี้
ฮะ นี่เหรอ
ครับนี่แหละ
เฮ้ยทุกคน นี่ไอ้ยา
สุนัขต่างประเทศนะ
นี่เหรอ โอ้
ต้อนแกะเอาไปต้อนแกะมาหน่อยสิ
เนี่ยทุกคนอันนี้คือเป็นสุนัขต้อนแกะนะครับเขาบอกว่าจะมีการแสดงของสุนัขด้วยเป็นรอบๆไป แต่หมดแล้ว โอ้
นี่
นี่
อันนี้นี่ เนี่ยอันนี้จะแลกฟรี อันนี้เราเพิ่มตังค์
นี่
ครับอันนั้นจะได้ฟรี
ไป เดี๋ยวเรามาใช้บัตรนี้นะครับมาแลกเครื่องดื่มกันก่อน อันนี้เป็นร้านกาแฟนะทุกคนนะ นี่
มาที่แรกคือดื่ม
โอเค ทุกคนดู อันนี้คือเป็นร้านกาแฟนะครับ แกะจะมารออยู่ข้างนอกแหละอยู่ข้างล่างนะทุกคน ฮะ
อันนี้มารอหรือว่าอะไร
มารอ
รอ
นะดู อันนี้มานั่งรอแล้วต้อนรับแขกแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลงไปดู โอ้ เป็นไงเกม เฮ้ยนี่ของจริงสตาฟหรือเปล่า เฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ยของจริง อ่ะจับมือหน่อยเด้อ ไอ้ยาเนี่ยทุกคนพอเรามาถึงแล้วครับเนี่ยจะมีไอ้เจ้าแกะนะครับมารออยู่เนี่ย ตรงที่ร้านกาแฟแล้ว อยู่ดู เฮ้ยของแท้ว่ะ เนี่ยนิ่งเลย นิ่งนะ ไหนเดี๋ยว อันนี้แสดงว่ารู้งานใช่ไหมเนี่ยฮะ ใช่ไหมอันนี้แสดงว่ารู้งาน
ตานี่เหนื่อย
เดี๋ยว
นี่
ฮะฉลาดนะ
นี่
เดี๋ยวเราวีผมให้ยิบ คนสวย
เนาะ
นี่
นี่เป็นงานเนี่ย
เดี๋ยวใช่เป็นงานมากเลยตอนนี้ มีหลายตัวนะทุกคนนะดูบนนี้ดูฝั่งนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็มารอละ อันนี้ น่าเป็นตัวเมียเพราะนั่งแบบพับเพียบ <laughs> นี่ตัวนี้ อันนี้แกะนะฮะมาดูนะฮะ อันนี้คือ นั่งรอนะนั่งรอดูคนสวยนั่งรอ แบบเป็นระเบียบมากเป็นระเบียบมากตัวนี้เป็นไงตัวนี้ อันนี้ก็นั่งรอ เอาไงดี ฮะ เอาไงดีแล้วจะให้โชว์ยังไงเนี่ยให้แค่ถ่ายรูปภาพอย่างเดียวใช่ป่ะ อันนี้นะ โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ยฮะอยู่ในดงฝูงแกะ ฮะอยู่ดงฝูงแกะ เหรอ นี่กินแล้วคนดูนะครับโอ้โหแต่ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่มากอันนี้น่าจะ อันนี้ขนสวยแต่ตัวนี้คือมอมแมมหน่อยตัวนี้นะครับเดี๋ยว อ่าฮะ
ได้ปัญหามันงใส่ลงหัน
เหรอ ดูตัวนี้ อ๋อนี่
อุ้ยยังงงเลยก็
เป็นไง อันนี้คือเปลี่ยนแนวแล้วเนี่ยเรามาดูฝั่งนี้ทุกคน นี่ เยอะจริงๆครับทุกคนอันนี้คือ มารอนะอันนี้คือ ไอ้ที่มารอเนี่ยคือมารอแครอทนะมารออาหารนะรอป้อน ดู ทุกคน โอ้โห
เดี๋ยวเอาไปแปะเลยล่ะ
แล้วก็ลงแพ
นี่นะ เนี่ย
เวลาเดี๋ยวเอาไปลง เอากำลังเล่นแปเล่นน้ำ
พอแกะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นนักท่องเที่ยวจะมาแล้วไม่หนุ่ม เนี่ยจะเริ่มเข้ามาแล้วทุกคนโน่น มาแล้วครับรู้งานนะรู้งาน รู้ว่านักท่องเที่ยวมาจะได้กินไง เนี่ยมาแล้ว เริ่มมาแล้วโอ้ แต่ละตัวอ้วนมาก นะ นี่ มาทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิวบรรยากาศนะฝั่งนี้ไอ้นี่คือเห็นนักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้วตัวนี้นะ เนี่ย มาแล้ว ไอ้ย่าไหน เย่นี่ตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กมาก สวยมากทุกคนครับอันนี้คือเป็นวิวนะครับบรรยากาศของ โซนมุมกาแฟโซนป้อนอาหารแกะที่อยู่ข้างบนนะทุกคนนะแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นทางเข้านะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นโรงเรือนของแกะที่จะเดินมานะทุกคนนะเนื้อที่กว้างมากทุกคนนะครับฝั่งโน้นก็กำลังเริ่มก่อสร้างอีกที่หนึ่งนะครับส่วนจุดมุมฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่ถ่ายรูปนะครับ เป็นมุมถ่ายภาพนะครับถ้าเกิดเรามองวิวไปฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นภูเขานะครับ ลึกมากนะทุกคน อ่ะทุกคนมาดูนะครับบรรยากาศนี่ไอตอนนี้คือเราให้อาหารเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ยังกำลังซื้อมาอันนี้คือแครอทเท่าไหร่เนี่ยเราซื้อมา ฮะอ่ะเท่าไหร่ ฮะ เฮ้ย ดูทุกคน ดู นี่ฮะ ให้เก็บบรรยากาศนะฮะทุกคน ไอตอนนี้คือเรากำลังให้อาหารแกะนะครับ
เอาใส่ปากมาลูก
อันนี้คืออะไรเป็นแครอทใช่ไหม
แครอท
เป็นแครอทเอาแล้วครับ ไหน นี่โอ้โห โอ้โห อะไร
โดนลุมโดนลุม
โดนลุมแล้วครับ เอาแล้วครับ โดนลุมแล้วทุกคน โดนลุมแล้วไหน ไหน ไหน เดี๋ยว นี่ฮะ
มันกระโดดใส่เจ๊ออย
ไหน ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้
มันลง
แล้วครับเอาแล้วครับอุ้ย
ลงกันดิโบเบ
นะ
หมดแล้วโบเบ หมดแล้วโบเบไปลงพี่โตนู่นลงพี่โตนู่น
ไหน
เออเอาใส่ปาก
<laughs> เดี๋ยว
มันพูดมันได้กิน
เออ เออ เดี๋ยวมันเคยกินไงมันได้กินเนี่ยมันก็ดีเออมันรู้
มันหูมันรู้มันได้ยินเสียงนี่
ใช่นะครับ
เออ นี่ไงลูก
อ่ะไหน นะไหนพี่เต๋อดิ ฮะหมดยัง วันนี้หมดยังวันนี้
แม่
ไหน โน่นฝั่งโน้นมาแล้ว ไม่ทันแล้ว เรียกร้องอาหารเพิ่มแล้ว
หมดแล้ว
เหรอ โอ้ไม่ทันนะ ฮะ
แล้ว
นี่อ่ะแล้วครับตัวหลังไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วบอกไงนะ เฮ้ยอะไร โอ้ฉี่ <laughs> ฉี่โอ้ฉี่ อ๋อเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวโอ้น่ารักน่ารัก ดูหน้าตาเลยยิ้มแย้มเลย อี อีมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เนี่ย นะ นะ มาทุกคนครับอันนี้คือ เราจะมาดูนี่ โชว์หน่อยโชว์หน่อย พี่โชว์หน่อยดิ ยื่น นี่ อันนี้คือมา ไล่แกะอย่างเดียวเหรอว่าไง
ใช่ครับเอาไว้ซ่อนแกะโดยเฉพาะ
ต้นแกะโดยเฉพาะ อันนี้นำเข้าเหรอมาเนี้ย
ใช่ครับนำเข้า
ชื่อพันธุ์อะไรนะ
สตองไอครับ
สตองไอ เอ็นรอบการแสดงไหม
มีไปเมื่อ10 ปี
อ๋อมีไปแล้วมันหนึ่งกี่รอบเนี่ย
มันหนึ่ง สองรอบครับเป็นเย็น
สอง เหรอโอ้ แสดงว่าดาวเด่นก็คือมีกับแกะแพะกับไอเนี้ย
ใช่
ไปแกะกับไอเนี้ย ไอหมาเนี่ย เออ ยอด เชื่องมากเนาะพี่เนาะ
ครับจับได้ครับ
จับได้ป่ะ พี่เลน มีสามตัวเหรอ
ใช่ครับสามตัว
อ๋อ นี่ไอตัวนี้ ไอตัวนี้
ตัวนั้นประมาณครับ 11 ขวบ
11 ขวบ แล้วเนี่ยพี่กี่ขวบพี่
ตัวนี้ 5 ครับ แล้วตัวนี้ก็ 5
อ๋อ 5 ขวบ 5 ขวบแล้วก็ 11
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ
เห็นไหม เห็นไหม ไปแล้วเห็นไหม
เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยว โอ้ นี่
เออ เนี่ยคือออก
โอ้
ให้ไปต้อนมานี่ มาแล้ว
มี
ตัวนึงต้อน เออ
จะสั่งมันนั่งอะไรนี่ได้ไหม
ได้หมดเลย เออ มันก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยก็ใน
จับมันไปตากแดดแล้วเดี๋ยวเขาก็ฮ้องกลับมาอ่ะ
นี่
เออ ถ้า
คนอื่นสั่งได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้
มันจำเสียงได้
ใช่
นี่ขนาดพูดเบาๆนะ ยังรู้เลยแบบ โอ้โห โห ดีมากเลย
ไอ้นี่ตะโกนเนี่ยก็ได้ยิน
ใช้นกหวีดใช่ไหม เออ ใช้นกหวีด
นะ ไอ้ตัวนี้แก่แล้วตัวเนี้ย <laughs> อันนั้นหนุ่ม หนุ่ม
เร็วเกิน
นี่ฮะ โอ้โห สุดยอด เชื่องมากแล้วก็ฉลาดมากทุกคน เป็นหมาพันธุ์นำเข้า
อาหารนี่เป็นอะไรทั่วไปแบบ
Over here, over here. Over here. Over here.
นี่